ก็มาเทียบสัดส่วนกันอีกทีครับ173กับ170ครับก็เลยครับคอนเนอร์ครับมั่นใจในพละกำลังของตัวเองครับ ขณะที่แสงเทียนนี่เป็น พวกมวย IQ ครับหลักเหลี่ยมครับ ฉลาดนะครับ IQ มวยสูงมากครับ
ชกในรอบตัดเชือกมานี่ใช้เวลาแค่2ยกนะครับคอนเนอร์ เดินปรีเข้าไปหาครับจิ้มลำตัว
โอ้โหเดินขู่เลยครับคอนเนอร์ครับ
โอ้โหจะถีบหน้าครับยังไม่ถึงครับแสงเทียน จะหาตัวแสงเทียนเจอมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับคอนเนอร์เอเมรี่
ก็ออกมาได้ดีครับคอนเนอร์ โอ้แสงเทียนอย่าฝ่อนะครับ แหมคอนเนอร์แกดู หน้าตาจริงจังมากครับ
โอ้โหต่อยลำตัวครับ ลำตัวสลับใบหน้าต่อยฉลาดจังแล้วครับคอนเนอร์เอเมรี่
แม่ แสงเทียนดูซึมๆครับ
เข้าไปโอ้โห ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ
อ้าว อ้าว ยังไงครับแสงเทียน
โอ้เจอเข้าไปที่ถอดหัวหนีนะครับ มวยแบบนี้นี่พริบตาแป๊บเดียวนี่บางทีมันพลิกกลับได้นะครับ
ครับ คอนเนอร์ได้ใจแล้วครับ โอ้หมัด 1-2 ลำตัวเข่าศอก เข่า อุ้ยกระชากมาตีครับ
โหมาเป็นชุดเลยครับ
อ้าว แสงเทียนจะ แหม่ โอ้โหดูแกยังนิ่งๆอยู่ครับแสงเทียนครับ
คำถามคือถ้าเตะไม่ยุบละจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แสงเทียน
โอ้โหเห็นซ้ายมือด้านบนครับ เสื้อสีแดงๆครับลูกพี่แสงเทียนเอกเมืองนนท์ครับ คุณหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองครับโอ้ ยืนกระตุ้นอยู่ครับ
พยายามจะแทงครับแสงเทียน
เอาละครับเปลี่ยนเป็นฝ่ายเดินบ้างครับแสงเทียน ครับเข่าซ้ายตามด้วยหมัด โอ้โห แม่คอนเนอร์นี่ด้าแดง
โอ้ยปักศอก
ปัดเลยครับ อ้าวเลือดมาแล้วครับ
มาแล้ว
ชนวนเหตุแล้วครับ
โอ้ปักทีเดียวนี่เห็นผลได้เลือดเลยครับ
แม่ช่วงแรกแรกต้นยกครับต้นยกแรกก็ไปต่อยเชิงรับมากไปครับโอ้พอเดินทำนี่เห็นผลเลยครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเสียงชัดเจนครับคอนเนอร์
พูดไทยได้ฟังชัดเลยครับไม้เป็นไรไม้เป็นไรครับ
อ่ะไม่เป็นไรแสงเทียนก็จัดให้ต่อครับ เดินขยโยกเข้ามาครับแสงเทียนขวา โอ้ฝั่งของคอนเนอร์ครับละไมมวยไทยจากสมุยครับ
โอ้แข็งแกร่งจริงๆครับคอนเนอร์เอเมอรี่ เอาละครับต้องใช้แบบวิ่งสู้ฟัดปล้ำสู้ฟัดเลยครับแสงเทียน ป้ายหน้าป้ายหน้าบิด โอ้ยแผลแตก
เลือดเยอะจริงๆครับ
แผลแตกนี้ถือว่าสร้างอุปสรรคให้กับคอนเนอร์เลยครับ ในขณะที่แสงเทียนก็พยายามขยี้แผล
โอ้
เชิญที่มุมกลางครับพี่คอนเนอร์ไปให้คุณหมอหน่อย
ไม่เป็นไรครับ โอ้โห
ไปต่อครับไม่ต้องรอใครครับ
แข่งกับหมัดครับ
เอา
เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อไม่มีอะไรครับต่อครับ
โอ้โหหมัดซ้ายครับ ตอนนี้น่าจะเสียสมาธิเลยครับคอนเนอร์เอเมอรี่ครับเลือดมันน่าจะไหลเข้าตาด้วย ต้องฉวยโอกาสให้ได้เลยครับแสงเทียนเอกเมืองนนท์
โอ้ก็ กลายเป็นฉาบฉวยแล้วครับ ป้ายหน้าป้ายหน้าสับศอก กระโดดแทงเข่าครับแสงเทียน โอ้ตัวแสงเทียนนี่เลือดแดงหมดแล้วครับ แต่เป็นเรื่องของคอนเนอร์ครับแล้วก็ยังสับศอกเข้าไปที่บริเวณแผลเก่าครับ
โหโหดจริงๆครับวันนี้
โอ้คอนเนอร์เหลือตาเดียวแล้วหรือเปล่าครับ
กรรมการแยกออกมาก่อน ช่วงท้ายปลายยกครับยก2โอ
โอ้โห้
ยเอาให้ชัวร์ครับ ต้องงัดอีกครับ
ทั้งงัดครับทั้งงัด
ท่องมาจากที่ค่ายแล้วครับงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนะครับคอนเนอร์เอเมอรี่
แต่มันก็เข้าทางแสงเทียนเหมือนกันนะครับเป็นมวยเชิงรับอยู่แล้วครับ อ้าว แม่กลายเป็นแสงเทียนชิงเดินก่อนครับ โอ้แสงเทียนเองก็มีปูดๆที่บริเวณ หน้าผากด้านขวาเหมือนกันนะครับ
โอ้ยระวังครับระวังหมัดของคอนเนอร์ครับ ยกนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ขยับเข้าไปโอ้โหดักด้วยแข้งซ้ายสวยครับแสงเทียน หมัดขวาเอาระวังครับระวัง
โอ้โห
แต่เชื่อว่าทนได้นะครับแสงเทียน
แล้วดูจังหวะการยืนของคอนเนอร์ครับ ยืนขากว้างเลยครับกะเคลี้ยงด้วยหมัดเลยครับ ดูครับ แม้ขณะที่แสงเทียนก็รู้ครับ
ยืนรอตั้งรับแล้วครับแสงเทียน
ครับปักหลักครับคอนเนอร์ แลกหมัดกัน โอ้โหก็ยังโยนเข่าเข้าใส่ปักศอกครับ
แต่ก็พยายามใช้หมัดนะครับคอนเนอร์เอเมอรี่ครับตอนนี้ครับถือว่าเป็นไม้ตายไม้สุดท้ายเลยนะครับ ยังมีเตะบ้างโอ้โหเจอซ้ายของแสงเทียนครับเตะแล้วกอดเลย จะทำยังไงดีครับคอนเนอร์เอเมอรี่ เจอแข้งซ้ายอีกครับโอ้โหคิดแต่จะต่อยครับ เจอแข้งไปด้วย
ต้องให้หมอดูครับ ต้องให้แพทย์สนามดูครับโอ้โหแผลยาวจริงครับคอนเนอร์ ก็แหมคุณหมอ
ก็แค่ขึ้นมาซับเลือดเลยครับ แต่ตัวนี้ใจสู้เลยครับคอนเนอร์เอเมอรี่
แต่จะว่าไปครับ แผลณจุดนี้ครับมันก็ไม่ค่อยอันตรายครับ
โอ้แต่ว่าตาขวานี่บวมปูดเกือบปิดเลยนะครับคอนเนอร์ ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งนะครับที่ช้ำจริงๆครับ นักมวยจากอังกฤษ โอ้โหเข้าไปรับแข้งซ้าย เตะจนเหนื่อยแล้วครับแสงเทียนวันนี้ หลังรูปไปกับเชือก โยนเข่า โยนเข่าอีก
โอ้เหมือนซอมบี้เลยครับคอนเนอร์
โอ้โหต่อยซ้ายครับเต็มหน้า
อ้าวโดนครับโดนมาซ้ายของคอนเนอร์เข้าไปหน้าสะบัดต้องกอดไว้ครับแสงเทียน แล้วก็เป็นแสงเทียนเอกเมืองนนท์ครับ คว้าชัยไปได้แบบ เดือดสุดๆครับมันระทึกใจจริงๆครับโอ้ไอ้หนูจากสงขลาคนนี้จับตาดูดีๆครับจำชื่อของเขาไว้ดีๆครับ